ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 24 มิถุนายน 2566 นะคะ สวัสดีวันหยุดเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับผลน้อยเล่าเมื่อวานนี้หมานปังดังบอท่านผู้ชม เฮงเฮงรวยรวยกันไหม สำหรับ ฮานอยเมื่อวานนี้เด้อท่านผู้ชม แตกเด้งบนล่าง รอบ ปกติเด้อจ้าเด้อรอบปกติ มาโตตรงทั้งหมดเลยท่านผู้ชม 6056 และ 87 รอบ VIP เด้อจ้าเด้อ 6056 และ 87 เด่นเข้าที่ 8 เก่าบ่มาเลยท่านผู้ชม 9 ไม่มาตามนัดมาจ้าเนาะเข้าไปที่ 8 87 หลักกะ 15 คู่วินเด้อจ้าเด้อ15 คู่วิน เน้นเจาะบอมาท่านผู้ชม เล่า เข้าไปที่ 07เด้อจ้าเด้อเอาเล่าเมื่อวานนี่3ตัวแตกท่านผู้ชม 870นะจ๊ะเนาะเล่าเขา สำหรับเล่านั้นเข้าไป ตัวกลับเด้อจ้าเด้อ870เข้าไปใน15คู่วินนะจ๊ะเนาะ07ตัวกลับ เอาคือแอดมินได้บอกไว้นั่นล่ะท่านผู้ชมวันไหนมีลาวพัฒนานำไปเป็นแนวทางลาวพัฒนาได้เลย3ตัว กระแตก เนาะท่านผู้ชมเนาะ3ตัวกระแตกบ่อยอยู่เด้ท่านผู้ชม2ตัวนี่ก็บ่อยท่านผู้ชม สังเกตเบิ่งและก็ ไปเบิ่ง สถิติย้อนหลังได้เลยเด้อท่านผู้ชม ส่วนฮานอยนั่นเด้อท่านผู้ชม เข้าติดติด14วันแล้วนะคะ เข้าติดติด14วันแล้ว มื้อนี้แอดมินอยากให้ พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านระมัดระวังแน่เด้อจ้าเด้อ เมื่อวานนี้เข้าหลายคู่เด้อท่านผู้ชม3คู่ แล้วก็เข้ายาวมา14มื้อติดแล้วท่านผู้ชม แอดมินอยากให้คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องทางช่อง YouTube ทุกๆท่าน ระมัดระวังแน่เด้อจ้าเด้อย่านหลุดท่านผู้ชม ย่านหลุด เอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อจ้าเด้อจังสิบ่พลาดคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ ท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านอยากจะอุดหนุน หรือว่าสนับสนุนสินค้าทางร้าน โทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อจะมีสบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว และกาแฟเพื่อสุขภาพ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้และครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะ บ่อึดแต่แนวขายเด้อท่านผู้ชมสนใจ โทรเข้ามาสั่งได้เลย สำหรับสบู่นี่ล้างหน้าถูตัวได้ในก้อนเดียวกันนะคะ มีสีชมพู สีเหลืองและสีขาว ระเบิดขี้ไคลทุกสีทุกสูตร กลิ่นหอมฟองเยอะ ส่งขั้นต่ำคือ 10 ก้อนส่งฟรีนะคะ 10 ก้อนส่งฟรี 190 บาท ส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางได้ ท่านใดสะดวก โอนได้เลยเดี๋ยวจ้าเด้อ สำหรับกาแฟยาสีฟัน มีค่าส่งนะคะ สำหรับท่านใดที่สั่งกาแฟนะจ๊ะเนาะถ้าสั่งกาแฟ 2 กล่อง 450 บาท ส่งฟรีแบบโอนนะคะ ส่งฟรีแบบโอน ถ้าสั่งกาแฟกล่องหนึ่ง มีค่าส่งคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ โอนหรือว่าเก็บเงินปลายทาง มีค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสั่งกล่องหนึ่ง ถ้าสั่ง2กล่องแอดมินถึงส่งฟรี แต่ขอเป็นแบบโอนเด้อจ้าเด้อยาสีฟันคือกันเด้อจ้าเด้อ ถ้าสั่ง1หลอด ท่านจะโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทาง เสียค่าส่งเองนะคะ ถ้าสั่ง2หลอดแอดมินถึงส่งฟรีให้ได้เด้อจ้าเด้อ สั่ง2หลอด ส่งฟรีแบบโอนเนาะจ้าเนาะเอาสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านก็ โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าจะโทรเข้ามาสั่งได้เลย ที่เบอร์ 0926325513 แอดมินมีเบอร์เดียวเท่านั้นสำหรับท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีก็ทักเบอร์นี้เบอร์เดียว 0926325513 เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์แล้วส่งสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์ เข้าไปด้วยว่า จะขอเข้ากลุ่มหรือว่าจะสั่งของนะจ๊ะเนาะถ้าท่านใดที่ บ่บอกแอดมินแอดมินก็บ่ดึงเข้าเด้อจ้าเด้อแอดมินก็บ่ได้เชิญเข้ากลุ่มเนาะจ้าเนาะ เอาสำหรับ ลาวนอยเมื่อวานนี้ก็เฮงๆปังๆกันไปสู่คนเนาะจ้าเนาะแอดมินดีใจกับทุกๆท่านที่ถือเด้อจ้าเด้อเอามื้อนี้ระมัดระวังนำแน่เด้อจ้าเด้อเพราะว่า แนวทาง นอยเดินทางมา14วันติดแล้วเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวม24มิถุนายน2566เลขในตารางนะคะ1 2 7 8 3 9นะคะเลขในตารางนะคะเด่น1และ2วิ่งรูด1นะคะ6ชุดเด่น17 18 13 19 83และ39นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชมก็สังเกตเบิ่งเด้อจ้าเด้อบางเทื่อชุดเด่นเน้นเจาะนั่นก็บ่มาตามนัด เนาะจ้าเนาะ เน้น วิน15คู่ จะไม่ค่อยพลาดเด้อจ้าเด้อนอกเสียจากว่าเลขในตารางจะหลุดไปเนาะจ้าเนาะ พิเศษปกติและ VIP อย่าลืมทุกครั้ง ทบทุนคืนด้วยถ้าพิเศษบ่มากก็คือทบทุนไปปกติเด้อจ้าเด้อปกติไม่มาทบทุนไป VIP เราจะได้ทั้งทุนและกำไรเนาะจ้าเนาะกำไรเมื่อละ100 200อยู่เด้อท่านผู้ชมลงหลายก็ได้หลายเนาะจ้าเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับแนวทางมื้อนี้อยากให้ระมัดระวังแต่ว่าเมื่อคืนนี้แอดมินหนูน้อยก็ฝันดีอยู่เด้ท่านผู้ชม ฝันดี ฝันได้กินแกงเห็ดท่านผู้ชมแกงเห็ดละโงก ตุ่มๆแม้ท่านผู้ชมมีแต่ดอกใหญ่ๆได้กินแกงเห็ดละโงกเด้อท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆกินแซ่บแซ่บท่านผู้ชมสำหรับความฝันเด้อจ้าเด้อ ก็ คิดว่าแนวทาง จะเดินต่ออยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าก็อยากให้ระมัดระวังเนาะจ้ะเนาะความฝันก็คือความฝัน เพราะว่าแนวทางนั้นเดินทางมา14วันติดแล้วเด้อจ้ะเด้อ14วันติดแล้ว เสาร์อาทิตย์จันทร์นี่ก็ อยากให้ ทุกๆท่านระมัดระวังไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันใหม่คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ